พี่ติ๊กพ่อเฮ็ดหยัง
เห็ดปวกจ้าพี่น้อง
ระวังเหยียบเข้าไปทีละหน่อยเข้าไปทีละหน่อยกันเถอะ
อ๋อ
จะสิเหยียบ
ระวังเหยียบพี่น้องเอ้ย
เฮ้อเบิ่งก่อนทีละหน่อย ใส่เสียมบ่
อืม
บ่จะใส่มือเลย
พี่น้องเอ้ย สะอ่อนจ้ะ สาวโมดคือดวงดีแท้
เห็ดปวกเด้อ เห็ดปวก
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจีกพี่น้อง
โอ้โห
อ้ายดอกยาวๆ ขายาวๆไหม
เอาเออ
อ้ายขายาวๆพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ ใส่ถุงยางเนาะ
กระตาเอาใส่สมุนไพรล่ะ
ตาสมุนไพรล่ะ
หมดอยู่ข้างๆหมดระวังเหยียบแล้วมันมีดอกหนึ่งใกล้ๆตัว ระวังอุดอกเต็มเลย
อยู่ได้
หมดทั้งข้างขวา
อยู่ได้หุ่นนี่
พุ่นอ่ะ
ยีเสียงที่จะห้องอย่างไร
อ้ายพุ่นอ่ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย สาวหมดเก็บกันเด้อ พุ่นน่ะ เมนเบิร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดามขอทายนะ
เป็นงามๆจ้ะ
อ่ะเก็บ
เอาไม่แต่ซ้ำนี่บ่
โอ้ยย่างหาอีก มันปลาเห็ดปวก
นี่เด้ข้างหน้านี่เด้จ้า
ทั้งข้างตัวเด้อในเต็มนะ
สมมติได้หลายแล้วมันกระตาหนึ่งนะบอก
กำลังสิเครื่องกระตาได้
เฮ้ย
เครื่องกระตาแล้ว
จ้า
พี่น้อง
เออโทรศัพท์หล่น
เอ้า มันเกิดน้ำใบไม้พี่น้องถอนง่ายๆ
บ่แม่นจ้ะมันเกิดในที่ดินจ้า
มัน ขี้ดินมันก็นั่นแล้ว
เฮ้
จ้า
มันฝนได้ฝนลงวานเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
มันก็เลยดึงง่าย
มึงสาวหมดได้แล้วจ้า
อะขาดก็มีเด้อ เก็บเห็ดบ่เป็นอันนี้
ดึงดึงค่อยๆดึงแม่ ที่จริงนะเอาเสียมง่าย โอ้โห อันนี้สาวโมดเนี่ยนี่ อันนี้สาวติ๊กแบบนี้
ว่าสาวจิกคือเห็ดจังซี่
สาวติ๊กขึ้นเงือบๆ
สาวจิกบ่เคยพ้อ
<laughs> เดี๋ยวตอนท้ายจะเอาให้เบิกเด้อกระเทยพากันเทอันเฮียทีม
สาวจิกเฒ่าเลยจังพ้อเห็ดพี่น้องเราเก็บบ่เป็น
ค่อยๆเออเพราะเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเดี๋ยวสัญญามฝน
<laughs> มาพูดหลายห้วย
เราไปขายแรงงานอยู่อิสราเอล <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้สามดเบิ่งดูเททีมฮะ
พี่น้องเห็ดปวก
เก็บเอาไปกินเด้อถึงตอนนั้นเด้อ
สามดเสิร์ชใส่จ้า โอ้โหสะอ่อนเด้
กูน่ะ
อันนี้น้อยก็เอาได้นั่นเดี๋ยวทีมได้แม่
ใส่
นี่เจ้าเจ้าเอาทีมแล้วนะ
หลุด ไม่ได้ทิ้งจ้ะหลุดมือ
หาอีก เขาพอปลาแล้ว
เบิดแล้วบ่นี่
เบิกนี่มาเบิกฟังผีผีผี
ยายก็จะไปหาเช็คอินมองหันมองนี่เด้อ
พี่น้ำโคนต้นไม้นี่ นี่มาดาม ผีโคนต้นไม้
ไป
อันเดี๋ยวมันยังเหลือดอกหนึ่งอันเดี๋ยว
เอาสมดทิม
สามดป่าเลย
สมด
สามดไปหาหมูไหม
อ่ะยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง
โหด
อ้ายพูดอะ
กินน้ำเด้อ ขอสูดน้ำน้ำในเด้อ โอ้ย ยุงกับพอยุงเด้อจ้ะ
ยุงสิหาม
พากันถอดเสื้อแขนยาวไว้ข้างนอก
โอ้ย หาข่อยให้
เคลียร์เบิ้งดีๆมาดามเคลียร์เบิ้งดีๆค่ะ
ตอนแรกเขาไม่ได้ว่าเห็ดปวกเด้อ
เอาไม่เคลียร์เบิ้งดีๆ ว่าเฮ็ดไตเบื่อเนาะ
มันหลายเนาะเลยโอ้ยหลายนี่
ขาข่อยให้เซ็กซี่ยุงบ่อันนั้นเด้ ยุงสิกัดอยู่บ่
มาดามมันมีดอกหนึ่งอยู่น้ำมันนี่ ที่มองได้เหรอฮะ มันมีดอกหนึ่งนะ
สมดไปแล้ว
อ่ะเก็บเอาเห็ดอย่างอื่นใส่น้ำเนี่ย
เบิ่งพี่น้อง
สมุดเสิร์ชใส่ละ
สมด
อ้ายผู้เดทั้งหาผู้เดหมู่หนึ่ง
ไหน
ผู้เด ผู้เดอ้าย หมูกะหมูเอ้ยดอกบัวใหญ่หลายไปใด
สี่ห้าดอก
ที่หาดอกหมด
แม่ให้ลูกซะ
มาเก็บ
ให้สามดเป็นดารา
โอ้ย
เขาต้องวนเบิ่งนะหมูนี่ครับ
วนน้ำมันนี่แหละเราไม่ได้ไปไกลดอก
จ้า
มาดามไปเอาไม้มาเคลียร์เบิ่งเร็ว
พิมพ์เสียมพิมพ์กระตาด้วยจ้า
เสียเอาเสียมเอากระเป๋ามาแม่
อืมอันนี้สาวออมเห็นด้วยจ้ะ
สาวออม
สาวออม
อืม ถ้ามาหาเห็ดนี่เป็นสาวเบิดเนาะ
พี่น้องเอ้ยหายาวยาว
โอ้โหทีมฮอดขามันบัดท่านี่ ขามันก็เอาเด้อ นี่
พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของปีนี้จ้า
สุดแรกเลยเนาะที่เราเห็น แต่ว่าเราเห็นเราได้เห็ดครบแล้วปีนี้ ได้เห็ดครบเบิดซุแนวแล้ว
ดอกหนึ่ง
อันเดเคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่งมาดามพอมันออกกระจัดกระจายกันไหม
ห้ามบอกผู้ใดเด้อ ว่าเขาเอามาได้ใส่
เอาบ่แม่นเห็ดกอ
บ่บ่บ่ ปริศนาเอาเลยเอาเลยเอามารวมใส่กันนี่ละ
เห็ดกอจ้ะ
แต่เราสิแยกแกงมื้อนี้ มื้อนี้สาวอ่อนสิแกงโซ่เป็นเบิ่ง เคลียร์เบิ่งหม่องเก่านะ เรายังหาเบิ่งบ่คักเลยนะ อ๋ออยู่
แม่รอเบิ่งดู
ขนาดดอกหนึ่ง
อื้อหือ
เห็นอะไรบ่
โอ้เห็ดคำหมาก
เห็ดข้าวหมาก
เออ มันนั่นนั่นซื่อๆมาดามมันถูกฝนมันเลยสีจางๆได้หม้องนั้นก็คำหมากสีแดง
เห็ดข้าวหมากที่นี่
ค่ะ
เห็ดข้าวหมากกับเห็ดกออันเดียวกันบ่
สวยแกงเห็ดกออันเดียวกันอะไรเห็ดคำหมากมันฮ้องได้หลายชื่อลางหม้องก็ฮ้องเห็ดหน้าแดง
เห็ดนาแลกกันเดียวกัน
ค่ะเห็ดหน้าแดงหน้าแล โอ้ยดอกใหญ่เด้อสวยสวย เคลียร์เบิ่งนะแม่ เพื่อพ้อไข่มัน
เกตพ่อเห็ดที่บ่พี่เกต
พี่มามาดามเขาทั้งพี่มันหก นี่มองนี้พี่น้องจ้ะ
เอาที่นี่บ่
ค่ะ เฮาหามันก็สิเพิ่งเงิงอยู่หั้นล่ะ ฝั่งนี้ป่าบ่ทึบมันสิเป็นเห็ดกอส่วนใหญ่ เกดมาเด้อเกด อื้อบ่ทึบว่าซั่น ใบไม้เครื่องขา สาวหมดไปทางใดแล้ว
ถ้ามันเงียบที่ดีสงสัยได้เห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ไปทางไหนดี
ลองตรงไป มีเห็ดกอหมด อืมมองแปลนๆนะซะ อันนี้ดินใบไม้มันหนาโพด เลี้ยวซ้ายมาดาม
ต้องฉันเคลียร์บ่นี่
คนบ่คือไก่